เอามา ผมบอกเลยครับเดี๋ยวผมจะพาไปเจอ เสียครับ เสียมาถึงได้ไงเนี่ย
ขี่รถมาดิ
แล้วบอสเราโดนควบอยู่เนอะ
โดนเหรอ
<laughs> โดนควบอยู่
โอ้รถเดิมมา
นี่ ใช่รถเดิมแล้วรถเดิมปลอดภัยสุดแล้ว นี่แล้วก็เบนซ์เรียบร้อยโอ้โห คนค่อนข้างที่จะเยอะนะ เยอะพอสมควรนะครับนี่ ฮะ
คนหนีกลับกันแล้ว
จริงๆอ่ะคนมาเยอะกว่านี้
ใช่
แต่เผอิญว่า
จะโดนเข้าบ้าน
ฝนตก
สับเกียร์เนี่ยแบบว่า ม้วนกลับครับผม จริง
ฝนก็ตก โอ้ย
ใช่คือฝนตกเพิ่งจะแรงนะครับดูดิ โอ้โหและบรรยากาศแบบว่า ชุ่มๆช่ำๆไม่ร้อนไม่มีหมอกไม่มีอะไรเลยไม่มีตังค์ด้วย
ใช่ ไม่มีคนด้วย
กู้ตังค์หน่อยได้ไหม
โอ้โห จะยืมอยู่เนี่ย <laughs> จะยืมอยู่
จะเยอะ ไม่มีจะกินแล้วเนี่ย
โอ้ไม่มีเหมือนกันช่วงนี้
โอ้โห
แย่เลย
พากันออกมากี่โมงนะครับ
เมื่อวานล่ะ
ไม่วันนี้ที่ว่ากันออกมา
วันนี้ออกมา7 โมงเช้า
ทั้งทางเลยใช่ไหมฝนตกอ่ะ
ใช่แล้วก็รออยู่ รอพวกอยู่รอตาโก9 โมงกว่าได้ออกประมาณนั้น นี่ ก็เดี๋ยวคือคนนะครับเริ่มมาเรื่อยๆแต่จริงๆอ่ะเข้ามาเยอะกว่านี้แต่อีกทางนึงมันน้ำท่วม แล้วคนก็เข้ามาทางนี้ก็แล้วแต่บางส่วนนะครับนี่ อันนี้ก็คือโก๋นิวเดี๋ยวเราไปดูกายร้อนหน่อยไป ตอนแรกพวกบอกว่าสตาร์ทมือติด อันนี้ผมสตาร์ทเองไม่ลงเลยครับโอ้ยลงเว้ย ลงไว้แต่ก็ไม่ลงนะ เดี๋ยวเจอกันครับช่างที่โอ้สีแข็งครับ โดนน้ำมันแน่ๆเลย ไม่เป็นไร นี่ครับเพื่อนๆคือเยอะมากครับ คนเยอะมากๆครับ เห็นปะ เยอะทุกทางครับผม และบอกเลยว่าสุดมากๆขาวโบ๊ะ ดู คนเยอะมากๆครับ วิ่งเก็บท่อครับวิ่งเก็บท่อครับ วิ่งเก็บท่อครับอันนี้เป็นกิจกรรมแจกท่อของเสี่ยแม็ก เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆไม่เล็กหรอก เอาว่าใครอยากวิ่งเนี่ย นะ อันนี้คือจุดสตาร์ทในการวิ่งนะครับโอ้โห คนอย่างเยอะบอกครับเนี่ยคนอย่างเยอะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะวิ่งเร็วที่สุดนะครับในการวิ่งเก็บท่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันท่ออยู่ตรงนู้นนะครับเห็นปะเห็นแวบๆนะ ไป เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ใครจะ number one ให้เธอเป็น number one แล้วไม่ต้องไปแข่งกับใคร ใครสับเกียร์ เดี๋ยวรอรถคันนี้ไปก่อน รอรถคันนี้ไปก่อนนะครับนี่คนเยอะมาก ดูดิ คนอย่างเยอะครับ เอาเลย ที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับผมก็มีเว็บใจดีๆผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนผมมานะครับนั่นก็คือเว็บ SBK8 New S นะครับผมบอกแล้วเว็บนี้เนี่ยเปิดมายาวนานและก็มั่นคงนะครับมีคนดังหลายๆคนการันตีและผมบอกเลยว่าฝากถอนเนี่ยก็เป็นระบบออโต้นะครับ ฝากถอนก็รวดเร็วสมัครก็รวดเร็วทันใจเพื่อนๆแน่นอนนะครับผมบอกเลยเร็วที่สุดต้องที่นี่เลยครับผม SBK8 New S ไว้ครับล็อกไว้ครับ โอ้โห ทุลักทุเลครับผมมีล้มมีแหกกันบ้างครับผมเพื่อถึงจะคุ้มค่า โอ้โห วันนี้จัดนะจะเป็นของเทียเม็กนะครับนี่ จัดหนักจัดเต็มนะครับ มีแหก
สวัสดีครับน้อง
มีล้มมี
เมมเล็กบ้างไหมเมมพังว่ะ
ฮะ
เมมเล็กพังว่ะ
เมม โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็จะขึ้น กันแล้วนะครับ ไม่ทันอีกไงเอ้ยติ๊กเกอร์ก็มีนี่นะครับก็คือเราจะขึ้น คือจริงๆอ่ะโก๋นิวไลไปรถคันนุกันแต่เรา ไปคันนี้โซโล่เดียวแล้วกันนะผมนะเพราะว่านุเขาก็ไปกันคนเยอะมากๆครับดู โอ้โหคนเยอะมากดูดิ คนเยอะมากครับ นี่ โคตรจะแน่นครับผมพูดตรงๆว่าคนเยอะมากๆครับ ขาวขาวโบ๊ะๆทั้งนั้นเลยครับ วู้ขาวเท่เนาะ อยากมีเมียขาวๆบ้างเถอะ นี่กลุ่มบิ๊กไบค์ก็มีนะครับ มีเบียร์ด้วยมีเบียร์ด้วยเว้ย นี่ดู ก็จะเป็นรถหลายสไตล์นะครับ ฝั่งนู้นโคตรเยอะผมบอกคำเดียวนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นตาโกอยู่ไหนไม่รู้ นี่นะครับผมแล้วไปเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศโดยรวมให้ดูนะครับ อันนี้เนี่ยเราจะขึ้นเขากันนะครับปึ๊บสวัสดีวัยรุ่นจิโก ครับผมสวัสดีครับ ขาบู ไปครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ ทยอยกันขึ้นแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมกับโก๋นิวจะขึ้นกันก่อนแล้วกันเพราะว่าวัยรุ่นก็แล้วแต่สไตล์ตามวัยรุ่นการซื้อบัตรเลยครับก็คือเนี่ยเรา เช็คชื่อเข้าไปบัตรก่อนนะครับ บัตรครับ เช็คบัตรนะครับก่อนขึ้นนะครับ โอ้โห นี่คนเยอะครับไปเดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับลากยาวๆเลยแล้วกัน ไปครับวัยรุ่น ขึ้นเขากันครับ ยิ้มเลย ไปครับผมขึ้นเขาครับ นี่ ชิวๆครับเรียกได้ว่าเราเอานั่งหลังกระบะ คือผมบอกเลยโคตรหนาวบรรยากาศดีมากๆครับเพื่อนๆ คือเหมือนกับไปวิ่งภูทับเบิกอะตอนนี้นะครับเพราะว่าอันนี้เวลาเที่ยงๆแล้วฝนมันตกมันชุ่มฉ่ำอะโอ้โห หนาวแท้ หนาวมากครับเพื่อนๆนั่งคนเดียวโคตรเหงารับสมัครคนนั่งด้วยครับ ดูผมจะตี นี่ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะซัดกันยาวๆเลยครับ นี่นะเราจะซัดกันยาวๆเลยนะครับโอ้โห นี่มันน้ำป่าจัดๆเลยครับเพื่อนๆดูสิ โอ้น้ำโคตรแรงครับอันนี้เรียกว่าน้ำป่านะครับเพื่อนๆน้ำแรง มากๆเลยครับอันนี้มันเป็นช่วงพายุพอดีนะ คือถ้าเกิดไม่ใช่ช่วงพายุเนี่ยยังไงก็สบายนะครับแต่อันนี้เป็นช่วงพายุอีก600 เมตรจะถึงน้ำตกใหญ่นะครับหนาวมากผมพูดตรงหนาวมากครับเพื่อนๆใจจริงก็อยากไปนั่งรถตัวนี้เลยแต่รถมันเต็มอะ เราก็เลยนั่งรถของเราไปเองนะครับนี่ สบายสบาย ไปเติมน้ำมันก่อน โอ้ยเปียกเปียกเปียกโอ้โห เปียกครับเพื่อนๆเซ็งเลย มีอะไรบ้างเนี่ย นี่นะน้ำตกคลองลานโอ้โห คือผมบอกเลย EP นี้นะครับเป็น EP ที่เราพาขึ้นเขาแล้วกันและผมบอกเลยว่ารถข้างหน้าเนี่ยเยอะมากๆครับผมเพื่อนๆแต่ว่าข้างหลังเราก็เยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะซัดขึ้นไป ผมกลัวมันมองว่ะ นวดรถข้างหน้าดูครับเพื่อนๆโอ้แป๊บนึงนี่ดูดิคือจริงๆอะอยากไปเดินข้างล่างนะแต่อันนี้เนี่ยน่าจะเดินไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า มันติดแงก ครับเพื่อนๆคือมันติดแล้วนะ คือจริงๆอะผมอยากถ่ายกล้องใหญ่ให้ดูนะแต่กล้องใหญ่แมมโก๋นิวเอาไปแล้ว เก็บโกโปรให้ดูแล้วกัน นี่นะครับก็จะมีวัยรุ่นขับกันมาเรื่อยๆนะครับ ข้างบนเขาบอกว่าขึ้นก่อนได้ก่อนขึ้นก่อนจอดก่อนน้ำตกอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ นี่จัดไปวัยรุ่นก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะโอ้ตอนแรกผมดูข้างล่างนะคิดว่าจะไม่เยอะนะครับพอดูข้างบนปุ๊บโอ้โหขาวโบ๊ะเลยครับเพื่อนๆเป็นไงล่ะ นี่ก็จะมีรถหลายๆแบบนะครับเห็นปะ วัยรุ่นเยอะมากๆครับโอ้หนาวจัดเฮ้ยนี่มันเป็นฝนหรืออะไรวะ ฝนนี่ว่า ฝนตกอีกแล้ว นี่วัยรุ่นได้ท่อโอ้โห ครับวัยรุ่นได้ท่อ เมื่อกี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชม EP ไหนไม่รู้ก็จะมีแบบ ไปชิงท่อนะครับ อันนี้เราเก็บบรรยากาศให้ดูแล้วกันไป หมดแล้ว
<laughs> หมดแล้วหมดแล้ว
ต้นแพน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  ครับผม จัดไป ครับผมจัดไป โอ้โก๋นิวแจกเสื้อครับ อดครับ ตัวหนึ่งครับ ดูครับใครจะได้ครับ มาดูกันครับใครจะได้ครับ นี่
เนี่ยรอเดี๋ยวทางนี้ดิ น้องเขารอทางนี้เนี่ย น้องเขารอทางนี้ทางนี้ยังไม่ได้เลย
ตายละ อ่ะ one two three อ้าว
โยนเลยเนี่ย
โยนขึ้นฟ้าเลย
โยนเลย
โยนขึ้นฟ้าเลยโยนขึ้นฟ้าเลย โอ้ วิ่งเจอก็ จัดเต็มกันเลยทีเดียวครับโอ้ นี่ ไปครับผมเดี๋ยวเราก็ไปต่อกัน
Boys will be, boys will be, boys will be, boys will be boys. But girls will be women. Boys will be, boys will be, boys will be, boys will be boys. But girls will be women. I'm sure if there's something that I can't find the words to say, I know that there will be.